สวัสดีครับ คลิปนี้เฉลยแบบฝึกหัด 2.1 กไก่นะครับ หน้าที่ 73 ข้อที่ 1 ใหญ่ จงเขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปทำนะครับ ขอเกริ่นนำนะครับ อัตราส่วนนะคือการเปรียบเทียบ ระหว่างปริมาณ 2 ปริมาณนะครับ พูดง่ายคือเปรียบเทียบสิ่งของ 2 สิ่ง มาดูข้อที่ 1 ครู 2 คนดูแลนักเรียน 55 คน ข้อที่ 1 นี้เป็นการเปรียบเทียบ อะไรกับอะไรครับ ข้อที่ 1 เป็นการเปรียบเทียบ ครู นะครับ ต่อ นักเรียน นะครับ เมื่อเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้เป็น 2 ต่อ 55 ข้อที่ 2 นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องละ 3 คน เป็นการเปรียบเทียบ 2 สิ่งคือ คอมพิวเตอร์ ใช้หน่วยเป็นเครื่อง นะครับ ต่อ นักเรียน นะครับ หน่วยเป็นคน เอา มาเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้เป็น 1 ต่อ 3 ข้อที่ 3 กรรไกร 3 เล่มสำหรับนักเรียน 10 คน อันนี้เปรียบเทียบคือกรรไกร ใช้หน่วยเป็นเล่มนะครับ ต่อนักเรียน นะครับ เขียนเป็นอัตราส่วนได้คือกรรไกรครับกรรไกร 3 ต่อนักเรียน 10 คน ข้อที่ 4 ราคาทองคำแท่งบาทละ 19,600 บาท อันนี้เป็นการเปรียบเทียบอะไร ดูสิ เปรียบเทียบ น้ำหนัก ของทอง นะครับ ที่ใช้หน่วยเป็นบาท ต่อราคา ที่ใช้หน่วยเป็นบาทนะครับ นะบาท ของ 2 ตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะ เป็น บาทของน้ำหนักทองนะครับ กับบาทที่เป็นราคา นะดังนั้นนำมาเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้เป็น 1 ต่อ 19,600 ข้อที่ 5 รถยนต์แล่นได้ระยะทาง 180 กิโลเมตรในเวลา 3 ชั่วโมง ข้อนี้เปรียบเทียบอะไรกับอะไรครับ ข้อนี้เปรียบเทียบในเรื่องของ ระยะทาง ใช้หน่วยเป็นอะไรครับ ใช้หน่วยเป็น กิโลเมตร เปรียบเทียบกับ เวลา ใช้หน่วยเป็น ชั่วโมง ดังนั้นเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ 180 ต่อ 3 ข้อที่ 6 อัตราส่วนการเต้นของหัวใจมนุษย์เป็น 72 ครั้งต่อนาที นะครับ ข้อนี้เปรียบเทียบคือ การเต้น ของหัวใจ นะครับ ใช้หน่วยเป็น ครั้ง นะเปรียบเทียบกับอะไรครับ เปรียบเทียบกับ เวลา ใช้หน่วยเป็น นาที ดังนั้น นำมาเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้เป็น 72 ต่อ 1 ข้อที่ 7 รูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก มีความยาว และ มีความยาว 6 เซนติเมตร และมีความกว้าง 4 เซนติเมตร อันนี้เปรียบเทียบ ความยาว ของสี่เหลี่ยม มุมฉาก ใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร เปรียบเทียบกับ ความกว้าง ซึ่งใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นเดียวกัน นะครับ ดังนั้นอันนี้เขียนเป็นอัตราส่วนจะได้เป็น 6 ต่อ 4 ข้อที่ 8 เตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่ผลไม้ โดยใช้เกลือ 2 ช้อนชา และน้ำ 5 ลิตร ข้อที่ 8 นี้เปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบ เกลือ ปริมาณเกลือ นะครับ ใช้หน่วยเป็น ช้อนชา ต่อ น้ำนะครับใช้หน่วยเป็น ลิตร ดังนั้น เขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ2 ต่อ 5ข้อที่ 9 ชงกาแฟโดยใช้กาแฟ 2 ช้อนชาและน้ำตาล 1 ช้อนชา ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบปริมาณ กาแฟ นะครับ ใช้หน่วยเป็น ช้อนชา เปรียบเทียบกับ น้ำตาล ใช้หน่วยเป็นช้อนชาเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้จะเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ2 ต่อ 1ข้อสุดท้ายนะครับ แม่ซื้อมะม่วงและชมพู่อย่างละ3 กิโล ความหมายคืออะไร ความหมายคือซื้อมะม่วง ก็3 กิโล ชมพู่ก็3 กิโลนะครับดังนั้น อัตราส่วนนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างมะม่วง นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อชมพู่ ใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเขียนเป็นอัตราส่วนจะได้คือ3 ต่อ 3นะครับอันนี้เป็น ข้อหนึ่งใหญ่นะครับสำหรับข้อหนึ่งใหญ่นี้นะ สำหรับ คนไหนนะครับที่ เปิดมาฟังแล้ว ไม่เข้าใจในหัวข้อไหนนะครับหรือข้อย่อยข้อไหนนะครับก็ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับต่อไปเรามาดูข้อที่2ใหญ่กันเลย ข้อที่2ใหญ่ช่างปูกระเบื้อง สีขาว และก็ สีเขียว นะปูเป็นพื้นห้องดังรูป นี่ จงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะจงเขียนอัตราส่วนของกระเบื้องสีเขียว ต่อกระเบื้องสีขาวอ่านดูก่อน เปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งคือ กระเบื้องสีเขียว กับ กระเบื้อง สีขาว นะครับ จะเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ นะเราก็ มานับเลย กระเบื้องสีเขียวมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นกระเบื้องสีเขียวจะได้เป็น9ต่อ กระเบื้องสีขาวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และ16นะครับดังนั้นกระเบื้องสีขาวจะมี จำนวน16แผ่นดังนั้นข้อที่1อัตราส่วนของกระเบื้อง สีเขียวต่อกระเบื้องสีขาวได้เป็น9ต่อ16มาดูข้อที่2อัตราส่วนของกระเบื้องสีเขียวนี่ นะครับ สีเขียวหาไปแล้วนะ ต่อ กระเบื้องทั้งหมด นี่เมื่อกี้เรานับสีเขียวไปแล้ว สีเขียวคือ9ต่อกระเบื้องทั้งหมด นะครับ เราก็เอา16นะครับบวก9เป็น25ดังนั้นกระเบื้องทั้งหมดมี25แผ่น ดังนั้นข้อที่2จะได้เป็นอัตราส่วนคือ9ต่อ25ข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับ ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับมีจำนวนครูและนักเรียนดังต่อไปนี้นะตามตารางเลยนะครับ ครู นะครับ ครูผู้หญิงมี160ครูผู้ชายมี100นักเรียนหญิงมี790และนักเรียนชายมี610จงใช้ข้อมูลในตารางเขียนเป็นอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบ จำนวนของคนต่อไปนี้ มาดูข้อที่1โจทย์ต้องการใครเปรียบเทียบใครกับใคร โจทย์ต้องการ เปรียบเทียบครูชาย นะครับ ต่อครูหญิง เราก็มาดูเลยครูผู้ชายมีเท่าไหร่ครับ ครูผู้ชายมี100ต่อครูผู้หญิงคือ160ดังนั้นข้อนี้เขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ100ต่อ160ข้อที่2เปรียบเทียบใครเปรียบเทียบ นักเรียนหญิง ต่อ นักเรียนชาย นักเรียนหญิงมีเท่าไหร่ครับ นักเรียนหญิงมี 790 นักเรียนชายมี 610 อัตราส่วนข้อที่ 2 นี้จะได้เป็น 790 ต่อ 610 ข้อที่ 3 จำนวนครูทั้งหมด นี่ครูทั้งหมด เปรียบเทียบกันกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ ครูทั้งหมด ดังนั้น เราจะต้องบวกทั้งครูผู้หญิง แล้วก็ครูผู้ชายนะครับ บวกกันได้เป็น 260 นี่ครูทั้งหมดนะครับดูนักเรียนทั้งหมดนักเรียนก็คือเอา 790 บวกกับ 610 ได้เป็น 1,400 นะครับ คนอันนี้คือนักเรียนทั้งหมดทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเอามาตอบคำถามได้แล้ว ครูทั้งหมดคือ 260 ต่อนักเรียนทั้งหมดคือ 1,400 ข้อสุดท้ายครับจำนวนผู้หญิงต่อผู้ชายอันนี้เขาโฟกัสไปที่ผู้หญิง ไม่รู้ว่าจะเป็นครูนักเรียนขอเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็อันนี้โฟกัสไปที่ผู้ชายนะครับ ดังนั้นเราจะต้องรวมผู้หญิงทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับ จะรวมได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลองดู 950 นะครับ และรวมผู้ชายที่เป็นครูแล้วก็นักเรียนจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 710 ดังนั้นข้อนี้ตอบได้แล้ว ผู้หญิงทั้งหมดคือ 950 ต่อผู้ชายทั้งหมดคือ 710 นะครับ อันนี้ก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 2.1 กไก่นะครับ ถ้าในส่วนของตรงไหนนะครับที่นักเรียนฟังแล้วรู้สึกไม่เข้าใจนะครับ หรืออธิบายยังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็อยากให้นักเรียนแนะนำมานะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ